Namrin สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นางพามาดูแปลงข้าวเป็นข้าวเหนียวเตี้ยน่านห้าเก้าค่ะ แปลงนี้นี่ก่อนหน้านี้เป็นพวกโรคใบไหม้ใบแห้งนะคะ ทีนี้แม่นางก็เลยเอาปูนขาวมาหว่านรอบๆดูนะคะ หว่านสลับทั่วไปในในแปลงนาแปลงนี้เลยค่ะ เออก็ได้ผลเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของใบที่แห้งที่เป็นใบกาบใบแห้งโคนเน่าๆหน่อยก็เริ่มดีขึ้นค่ะ ก่อนที่ข้าวจะเริ่มต้นกลมนะคะน่านห้าเก้าช่วงนี้ก็เริ่มที่จะ ต้นกลมต้นโตเต็มที่พร้อมที่จะตั้งท้องมานแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ พามาดูแปลงนี้นะคะ น่านห้าเก้าที่ก่อนหน้านี้เป็น กาบใบไหม้ใบแห้งค่ะคุณผู้ชมแม่นางมันยังเป็นไม่เยอะค่ะ ก็เลยใช้ปูนขาวในการหว่านโปรยลงไปนะคะ เนี่ยค่ะเป็นปูนขาวสำหรับใช้ในการเกษตรนะคะ ปูนขาวที่แม่นางใช้นี่ก็จะเป็นปูนขาวโดโลไมต์ค่ะ โดโลไมต์นี่ก็จะมีสารที่พืชต้องการนะคะ สามารถที่จะโปรยโดนต้นพืชได้เลยค่ะ จะเป็นปูนเย็นนะคะสำหรับปูนขาวโดโลไมต์สามารถสัมผัสได้กับพืชได้โดยตรงเลยค่ะ ยิ่งนาเรามีน้ำเล็กน้อยนะคะ ตอนที่จะหว่านนี่ไม่ต้องให้มีน้ำเยอะค่ะ ทดน้ำออกจากแปลงนาก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้านาแปลงไหนทดน้ำออกไม่ได้ก็สามารถที่จะหว่านแล้วก็โปรยปูนขาวลงไปได้เลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ เนี่ยจะเห็นว่าจะมีกาบใบเก่าๆหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ ในบางจุดเนี่ยค่ะ พอฟื้นขึ้นมาได้แล้วต้นก็จะเริ่มที่จะสร้างใบใบใหม่ขึ้นมานะคะ ถอดยอดใหม่ขึ้นมาก็ดีขึ้นค่ะ จุดนี้เป็นไม่เยอะค่ะ บางจุดก็จะเป็นเยอะมากแม่นางก็โปรยลงไปก็ก็จะมีแตกยอดใหม่ขึ้นมานะคะ แม่นางจะใส่ตอนที่ข้าวนี่ยังไม่โตเต็มที่มากนะคะ ยังไม่เป็นสาวเต็มที่ก็เริ่มหว่านไปเรื่อยๆค่ะ เราเจอปัญหาจุดไหนที่ไหม้แล้วก็โปรยไว้ก่อน ตรงไหนที่เราโปรยลงไปลักษณะของใบข้าวก็จะเหมือนจะแข็งๆมีภูมิต้านทานดีต่อพวกเพลี้ยพวกหนอนแล้วก็โรคกาบใบแห้งค่ะ ตรงที่เป็นจุดทางน้ำไหลที่เราทดน้ำเข้าแปลงนา อันนี้ก็เทลงไปได้เลยนะคะ ตรงนั้นข้าวจะชอบเป็นโรคค่ะ เป็นพวกโคนเน่าใบแห้งกาบใบไม่ไหม้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เทแล้วก็โปรยลงไปได้เลย ตรงจุดที่เราปล่อยน้ำลงนาในแปลงนาของเราค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ปูนขาวนี่จะมีทั้งโดโลไมต์ ที่เป็นสัมผัสกับต้นไม้ของเราได้โดยตรง แล้วก็จะมีอีกตัวก็จะเป็นปูนขาวที่เป็นปูนร้อนนะคะ อันนั้นก็จะปรับสภาพดินสำหรับในบ่อหรือว่าในดินที่ยังไม่ได้ปลูกอะไรค่ะ ถ้าโดนพืชอ่อนมากๆก็อาจจะมีอาการเปื่อย หรือว่าใบขอบใบแห้งได้นะคะ อันนั้นจะร้อนไปสำหรับพืชของเราค่ะ แม่นางก็ใช้เป็นโดโลไมต์เอานะคะเนี่ยค่ะ จะมีทั้งปูนขาวร้อนแล้วก็ปูนขาวเย็น ถ้าเพื่อนๆไปดูที่ร้านเกษตรก็ลองถามเขาดูนะคะ ถ้าไม่มีจริงๆ มีแต่ปูนขาวร้อนก็ ให้มีน้ำหน่อยแล้วก็โปรยบางๆเอานะคะ เฉพาะจุดที่เป็นก็รัศมีออกมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ตัวนั้นร้อนแต่ก็ยังพอใช้ได้ ถ้าเจอแบบว่าระบาดหนักมากๆนะคะ ให้มีน้ำให้มีน้ำในแปลงนา เดี๋ยวฝนตกลงมาโปรยโดนลงไปก็อาการก็ดีขึ้นค่ะ แม่นางก็ทำเป็นประจำอยู่แบบนี้เพื่อลดต้นทุนพวกสารเคมีนะคะ แต่ถ้าแปลงไหนที่เป็นมากๆแล้วเอาไม่อยู่ อันนั้นก็ต้องใช้พวกสารเคมีมาช่วยนะคะ พวกสารกำจัดเชื้อรา มีหลายยี่ห้อค่ะ เราไปถามที่ร้านเกษตรได้เลย เนี่ยค่ะ ท่านพวกหนอนมาลงหรือว่าเพลี้ยลง อันนั้นก็จะใช้สารกำจัดนะคะ ถ้าเอาไม่อยู่ ต้องกำจัดค่ะ ไม่กำจัดไม่ได้ เพราะว่าจะลุกลามแล้วก็ต้นข้าวนี่เสียหาย ก็นี่ก็เป็นวิธีที่แม่นางใช้นะคะสำหรับการโรยปูนขาวนี่จะโรยอยู่เป็นประจำเลยค่ะ เอามาฝากทุกท่านนะคะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ